ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับชีวิตของเรานะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ารับพระคำด้วยความชื่นชมยินดี ในกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 32 บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับธรรมิกชน พระคำของพระเจ้าส่องสว่างให้ความรู้และสร้างวิญญาณของเรา ฟังอีกรอบ พระคำของพระเจ้าส่องสว่างให้ความรู้และสร้างวิญญาณของเรานำเราไปสู่ที่ซึ่งพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ ช่วยเราให้เข้าใจชีวิตที่ควรจะเป็นหรืออย่างมีประสิทธิภาพมีคุณค่าแล้วก็มีสิ่งที่ดียอดเยี่ยม พระคำของพระเจ้าทำให้เข้าใจจากสวรรค์ในความล้ำลึกและก็ความลับต่างๆ ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้เราใส่ใจสนใจในการศึกษาพระวจนะ ในการอ่านพระวจนะ ในการรับพระวจนะคำของพระเจ้า ในการฟังถ้อยคำของพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี ด้วยความหิวกระหาย ด้วยใจถ่อมรับพระคำของพระเจ้า เพราะว่ามันจะเป็นอนามัยกับร่างกายของเรา มันจะเป็นสวัสดิภาพสวัสดิการของเรา เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระวจนะ จงชื่นชมยินดี ไม่ใช่ได้ยินพระคำเรารู้สึกหงุดหงิด แล้วก็เครียด แล้วก็ไม่อยากจะฟัง ฮึดฮัดต่อถ้อยคำของพระเจ้า อันนั้นไม่ดีเลย วันนี้พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราฟังพระเจ้า ฟังพระเจ้าก็คือการฟังพระวจนะ ฟังพระเจ้าก็คือการอ่านพระคำของพระเจ้า ใส่ใจสนใจพระดำรัสของพระเจ้านั่นเอง มากกว่าสิ่งใดๆที่เราควรจะฟัง และก็ต้องฟังด้วยความชื่นชมยินดี ตั้งอกตั้งใจไม่พอ แต่เขาเรียกว่าชื่นชมยินดี ยิ่งกว่าเราไปเชียร์กีฬาโอลิมปิก เราต้องเป็นเขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้สำหรับการที่เราจะน่าชื่นชอบพระคำของพระเจ้าชื่นชมยินดี แล้วก็รับไว้ด้วยใจเชื่อด้วยใจยินดีด้วย เพราะฉะนั้นให้เราตรวจเช็คดูว่าเรามีอาการแบบนี้ไหม พอเราได้ยินพระคำเราก็รู้สึกหงุดหงิดไหม เราฟังพระคำแล้วเราชื่นชมยินดีไหม เราเปิดใจไหม เราหิวกระหาย เรามีท่าทีอย่างไร ถ้าเรามีท่าทีที่แบบโอ้โหนะ หิวกระหายชื่นชมยินดี เรากำลังชื่นชมยินดี อยากจะพบกับพระเจ้า อยากจะให้พระเจ้าสอนเรา อยากจะให้พระเจ้าพูดกับเรา แค่ท่าทีของเราเนี่ย พระเจ้าก็โปรดปรานเราไปแล้ว ยิ่งกว่านั้นนะคะ ถ้าเราเชื่อแล้วก็ไปทำตามนี่จะสุดยอด เพราะฉะนั้นการที่เรารับพระคำแล้วก็ฟังพระคำของพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี แฮปปี้ ตื่นเต้น ไม่หลับไม่ไหล <laughs> ไม่ฮึดฮัด ไม่มีท่าทีที่ไม่ถูกต้องต่อพระคำของพระเจ้า เป็นอะไรที่เป็นพระพรพิเศษมากๆ ก็ขอพระเจ้าอวยพรท่าทีของเราในการที่จะให้เกียรติพระคำ แล้วก็รับพระวจนะคำพระเจ้าหิวกระหาย เหมือนเราหิวอาหารที่เราโปรดปรานที่เราต้องการ มันเป็นความสุขที่เราจะได้กินได้ดื่มได้สิ่งที่เราต้องการนั่นแหละ เรายังรู้สึกตื่นเต้น ชื่นชมยินดี พอเราได้รับของที่เราชอบ พระคำของพระเจ้ายิ่งกว่านั้นนะคะ ก็ขอให้เราที่จะตระหนักหรือให้ความสำคัญ จนเราแสดงออกด้วยความชื่นชมยินดี ไม่ใช่บอกว่าโอ้ชั่วโมงต่อไปเราจะฟังเทศนา ทุกคนก็เดินหนีเข้าห้องน้ำ นั่งหลับ เล่นโทรศัพท์ หรือทำท่าทีที่แบบเหมือนกับไม่สนใจไม่ใส่ใจ แล้วก็ไม่ให้เกียรติ นั่นเป็นเรื่องที่เราไม่ได้รับพระพร เรากำลังถูกรบกวน เรากำลังถูกมารซาตานเนี่ยเล่นงานเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อม การที่เราจะไปฟังพระคำหรือว่าการไปนมัสการ รับพระคำรับถ้อยคำของพระเจ้า ผ่านผู้นำผ่านคริสตจักรผ่านศิษยาภิบาลของท่าน เราต้องเตรียมชีวิตของเราเตรียมตัวเตรียมใจ ฉันก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีผู้รับใช้พระเจ้าที่สอนฉันเรื่องนี้ตั้งแต่ฉันเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ วันเสาร์เนี่ยท่านจะแนะนำเลยว่าให้เตรียมตัวนอนให้แต่หัวค่ำเพื่ออะไรเพื่อเราจะพร้อมที่จะรับพระคำเราจะไม่นอกจากกรณีของคนที่ติดเวรเมื่อทำงานเป็นพยาบาลบ้างเป็นหมอบ้างหรือเป็นตำรวจบ้างอันนั้นก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังท่านนะคะเพราะว่าท่านอาจจะนอนดึกหรือว่าลงเวรมาท่านก็มีใจถ่อมยำเกรงพระเจ้าอยากจะมานมัสการอันนั้นก็ไม่ว่าพระเจ้าจะให้คะแนนพิเศษด้วยซ้ำเพราะเราใส่ใจสนใจจนเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนื่องจากว่าเรามีเวรและเราก็ยังเลิกจากเวรแล้วก็อยากจะมานมัสการพระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังฉันเห็นหลายท่านเลยทีเดียวที่มีหัวใจที่อยากรับพระวจนะแม้ว่าเขาทำงานแล้วก็มีภารกิจต่างๆเขายังต่อสู้ที่จะมารับพระคำของพระเจ้าให้ได้มานมัสการพระเจ้าให้ได้มีการแย่งชิงนะคะ การมาโบสถ์มีการแย่งชิงด้วยไม่ใช่ว่าจะง่ายๆมารซาตานจะส่งงานส่งนั่นส่งนี่เข้ามาขัดขวางเราไม่ให้เราได้มานมัสการไม่ให้ความสำคัญ พระเจ้าต้องการให้เราเรียบเรียงที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ใช่ว่าเราว่างเราถึงจะมานะคะเราต้องให้ความสำคัญ แล้วสิ่งที่ดียอดเยี่ยมจะมาหาเรา สิ่งที่สำคัญแล้วก็ดียอดเยี่ยมจะมาหาเรา พระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเรา เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับพระเจ้าเสมอ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และพระเจ้านั้นสำคัญ พระเจ้านั้นดียอดเยี่ยมเราเห็นคุณค่า เราเห็นพระเจ้าเป็นที่หนึ่งเสมอ เราจะไม่เอาพระเจ้าไปเป็นรอง พระเจ้าไม่เคยเป็นรองใคร เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง เอเมน เพราะนั้นให้เราบริหาร ยิ่งแต่เราเป็นเจ้าของผู้บริหาร เป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของห้างร้าน เจ้าของร้านค้า เจ้าของกิจกรรมกิจการหลายๆอย่างเนี่ย เราก็จะถามว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของอีกต่อไปไหม อยากครอบครองแบบเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมไหมนะให้เกียรติพระเจ้า ให้ฟังพระเจ้า ให้ติดตามพระคำ ให้รับพระคำด้วยความชื่นชมยินดี พระเจ้าเป็นเจ้าของโลกนะคะ คุณจะได้สิ่งที่พระเจ้ามีแน่นอน แล้วคุณปรารถนาอะไรพระเจ้าก็จะประทานให้กับคุณ เพราะว่าเราสนใจ เราใส่ใจพระคำของพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าให้เรามานมัสการ ให้เราให้เกียรติพระคำ ให้เราให้เกียรติพระเจ้าเป็นอันดับต้นๆ ก็ขอให้เรามา ก็มาด้วยความชื่นชมยินดีนะคะ ไม่ได้มาเพราะว่าฮึดฮัดต่อพระเจ้า แล้วก็มาแบบไม่เต็มใจ ก็ขอให้เรามาด้วยความเต็มใจ แล้วก็รักพระเจ้าถ่อมใจต่อพระเจ้า สิ่งดีจะเข้ามาเองให้เราปองดองกับพระเจ้านั่นเอง ในโยบบทที่ 22 ข้อ 21 ที่บอกว่าเมื่อเราปองดองกับพระเจ้า สิ่งดีๆก็จะไหลเข้ามาพระเจ้าจะปัดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ไม่เหมาะกับเรา สิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าจะไม่มาหาเรา นี่เป็นเรื่องที่เราติดสนิทกับพระผู้สร้างนะคะ เราคืนดีกับพระเจ้า เรายินดีกับถ้อยคำของพระเจ้า เราหิวกระหาย เราปรารถนาพระเจ้าจริงๆ เราจะปลอดภัย เป็นเรื่องที่สุดยอดนะคะ ขอให้เราที่จะรับพระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราด้วยความยินดี ให้เราฉลาดหลายคนนะคะ ไปเข้าใจผิดไปแปลเจตนาผิดว่าเมื่อผู้นำหรือว่าพี่เลี้ยงหรือหัวหน้าเซลล์หรือคนที่รักคุณเนี่ยบอกให้คุณมาโบสถ์บอกให้คุณมานมัสการ บอกให้คุณมาอ่านพระคำรับพระคำเนี่ยคุณเข้าใจผิดว่าคิดว่าเขากำลังสร้างผลงานให้กับตัวเอง เขากำลังจะควบคุมคุณ เขากำลังจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณ คุณเข้าใจผิดเขาไม่ได้คาดหวังอะไรตัวเองจากคุณเลย เขาต้องการให้คุณได้ดี เขาต้องการให้คุณเนี่ยเจริญปลอดภัย แล้วก็เข้าใจในการดำเนินชีวิต เห็นคุณค่าของตัวเอง มีแต่มารซาตานนั่นแหละโกหกหลอกลวง แต่ถ้าคุณได้ยินได้ฟังพระวจนะ คุณจะได้รับสิ่งที่ดียอดเยี่ยม เขากำลังเอามรดก เขากำลังเอาสิ่งที่ดีให้กับคุณ เขาไม่ได้จะจับคุณมาเป็นทาสมาจับคุณมาเป็นเครื่องมือของเขา เพราะว่ามันไม่ได้มีแต่ชีวิตเรา แต่ว่ามันมีมารด้วย เราก็มีพระเจ้าด้วยการที่เราได้ยินได้ฟังพระวจนะการที่เรามีคริสตจักรการที่เรามีพี่น้องหรือว่ามีผู้รับใช้มีพี่เลี้ยงมีหัวหน้าเซลล์มีกันและกันนั่นนะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างฝ่ายวิญญาณการที่เราเติบโตเข้มข้นแล้วก็เพื่อเราจะครอบครองเพื่อเราจะไม่ถูกมารซาตานซัดไปซัดมาตุปัดตุเป๋เพราะนั้นเราต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าพระเจ้ามีกระบวนการสร้างเรา มีการเตรียมชีวิตของเรา เราก็มีคนที่พระเจ้าใช้เขามาสร้างเรามาสอนเรา เหมือนพ่อแม่นั่นแหละ เราไม่ได้เกิดมาแล้วก็เราจะโตเองซะเมื่อไหร่ มันต้องผ่านกระบวนการเลี้ยงดู การที่เขาเชิญชวนคุณมาโบสถ์แล้วก็สอนพระคัมภีร์ มีชั้นเรียน มีอะไรหลายๆอย่าง นั่นแหละกระบวนการที่พระเจ้ากำลังสร้างเรา เพื่อเราจะรับมรดก เพื่อเราจะได้รับสิ่งที่ดี ฉันก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่มีพี่เลี้ยง มีผู้รับใช้ที่เอาจริงเอาจังกับฉัน สอนแล้วก็ฝึกวินัยอย่างดี สร้างฉันอย่างดีเพื่อฉันจะได้เติบโตเข้มแข็งจนฉันได้เติบโตจนได้รับการอวยพรจากพระเจ้าได้รับมรดก เพราะฉะนั้นอย่าไปรู้สึกโกรธคนที่เขาสร้างคุณ เกลียดคนที่เขาเลี้ยงคุณ โกรธที่เขามาตามคุณ ขอให้คุณขอบคุณพระเจ้าวันละล้านล้านครั้งเลย ที่มีคนใส่ใจสนใจเพราะเขารักคุณจริงๆ นี่คือความรักที่แท้จริงไม่ใช่ความรักที่หวังผลประโยชน์ นะสร้างเรามาเพื่อเราจะครอบครอง สร้างเราเพื่อเราจะปลอดภัยไม่ให้มารซาตานเนี่ยทำร้ายชีวิตของเราทำให้เราอยู่ในเส้นทางที่ปลอดภัยสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นจงรักคนที่เขาใส่ใจสนใจในการที่จะปกป้องคุณด้วยพระคำ ตามคุณมาโบสถ์สอนคุณให้รักพระเจ้าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเขาไม่ได้หวังผลอะไรเลยแต่เขาต้องการให้คุณนั้นน่ะเติบโตเข้มแข็ง เมื่อคุณเติบโตคุณก็ครอบครองได้ผีก็เล่นงานคุณไม่ได้คุณก็จะต่อสู้กับผีเป็นต่อสู้กับบาปเป็นต่อสู้กับวิญญาณที่ลักฆ่าทำลายคุณนั่นแหละ เมื่อคุณเติบโตคุณก็ชนะ ฉันก็ไม่เคยเห็นนะคะผู้รับใช้พระเจ้ามาหวังผลอะไรจากฉันเลย เมื่อฉันเติบโตแล้วท่านก็มีความสุขไม่เห็นท่านมาเรียกร้องอะไรฉันสร้างคุณมาคุณต้องจ่ายฉันวันละเท่านี้บาทวันละเท่านี้นะคะไม่มีเลย มีแต่เขาดีใจมีแต่เขาชื่นชมยินดีมีแต่เขาอวยพรเราด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดกับคนที่เขารักคุณเขาอาจจะให้ระเบียบวินัยกับคุณเพราะเขารักคุณ ไม่มีที่ไหนไม่มีระเบียบหรอกในโลกนี้ในครอบครัวของเราก็เหมือนกัน <laughs> นะมันต้องมีระเบียบวินัยบ้างไม่งั้นมันก็จะเป็นสาทานหรือว่าลกลงลังชีวิตของเราจะไม่มีชีวิตที่เจริญแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากจงเปิดใจต่อพระคำนะ แม้แต่การถวายของเราเนี่ยนะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าจะให้พระเจ้ารวยขึ้นเพราะพระเจ้ารวยอยู่แล้ว แต่การถวาย10ลดหรือถวายของคุณนั้นนะก็เพื่อคุณจะมีบัญชีที่เพิ่มขึ้นพระเจ้าทำได้พระเจ้าท้าทายให้เราที่จะเชื่อฟังพระคำแล้วก็คุณนั่นแหละจะได้รับมรดกไม่มีอะไรที่ไม่เป็นความจริงที่พระเจ้าตรัสความจริงผ่านพระคำการที่เรารับพระคำของพระเจ้าด้วยความยินดีด้วยความหิวกระหายด้วยความชื่นชมยินดีนะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นเรื่องง่ายที่เราจะนำพระคำของพระเจ้านำไปเชื่อ แต่ถ้าเราหงุดหงิดนะฮะฮึดฮัดไม่เต็มใจฟังมันก็เป็นเรื่องยาก ก็คือเราไม่เปิดใจต่อพระคำของพระเจ้าเราก็เลยไม่ใส่ใจไม่สนใจพระคำไม่เอามาอยู่ในหัวสมองคนที่สอนเราคนที่บอกเราคนที่ชวนเรามาฟังพระคำเราโกรธด้วยซ้ำไปเราเกลียดเขาด้วยซ้ำไป นะ แต่คนที่เปิดใจต่อพระวจนะคำว่าเปิดใจก็หมายถึงเรายินดีเราชื่นชมยินดีเราหิวกระหายที่จะให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของเรานั่นแหละ เหมือนเราชอบกินอาหารแบบนี้แบบนี้พอว่าจะได้กินอาหารชนิดนี้เมนูแบบนี้เราก็ยิ้มแก้มปริ เพราะว่าเราชอบไงคะ เพราะฉะนั้นความกล้าหาญก็จะเข้ามาในวิญญาณของเราเมื่อเรารับพระคำของพระเจ้าด้วยความยินดีเป็นเรื่องง่ายที่เราจะเชื่อพระคำเพราะเราเปิดใจความยินดีเป็นการเปิดใจชื่นชมยินดีความชื่นชอบนะคะเป็นการเปิดใจต่อพระคำหลายคนถามว่าก็เปิดแล้วไงถ้าเปิดเราต้องมีลักษณะแบบนี้แหละมีท่าทีแบบนี้ ถ่อมใจให้เกียรติยำเกรงชื่นชมยินดีนะคะไม่หงุดหงิดเมื่อฟังพระคำยาวเท่าไหร่ก็ทนได้ เพราะว่าต้องการไงคะฟังยาวเท่าไหร่ก็ลืมว่าเวลานั้นมันยาวมันเหมือนกับสั้นเหลือเกินนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับท่าทีแบบนี้นะคะ ความกล้าหาญความเชื่อก็จะมาจากพระคำของพระเจ้าถ้าเรายินดีวิญญาณของเราจะได้รับมรดก พระคริสต์จะอยู่ในชีวิตของเราพระคำของพระเจ้าก็ว่าในพระคริสต์คุณได้รับมรดกนั่นคือความจริงทางนิตินัยการที่เรานำไปใช้นะคะการที่เราจะชื่นชมยินดีในพระคำของพระเจ้าเรากำลังเดินในความจริงแห่งมรดกของพระคริสต์เราจำเป็นต้องมีพระคำใน มัทธิวบทที่4ข้อที่4ใช่ไหม เราจะบำรุงชีวิตของเราด้วยอาหารอย่างเดียวก็หาไม่ได้แต่ต้องบำรุงชีวิตของเราด้วยพระวจนะคำของพระเจ้านั่นคือมรดกพระคำของพระเจ้าเป็นมรดกของเราเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่ทำให้ชีวิตของเราแตกต่างทั้งอาหารร่างกายเราก็ยังต้องเลือกบริโภคอุปโภคว่าอันไหนมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์นะคะและยิ่งกว่านั้นนะคะเมื่อเราบริโภคอุปโภคพระคำของพระเจ้าเราจะรับพระพรมากกว่าที่เราขอและคิดได้ ฝึกทางกายก็มีประโยชน์อยู่บ้างฝึกฝ่ายวิญญาณมีประโยชน์เสียทุกทาง ฝึกฝนเราในการที่จะรับพระคำฝึกเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคำมันจะมีประโยชน์มาก มากมากมากเลย นะคะขอท้าทาย เมื่อเราใส่ใจสนใจใคร่ครวญคร่ำครวญพระวจนะสิ่งต่างๆที่เป็นของเราในพระคริสต์ ไม่เพียงแต่ถูกเปิดเผยแก่เราเท่านั้นแต่จะกลายมาเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราด้วยพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าคนชอบธรรมจะรอดพ้นด้วยความรู้สุภาษิตบทที่11ข้อที่9คนชอบธรรมคือผู้ที่มี ธรรมชาติของพระคริสต์ในวิญญาณของพวกเขาคือคนที่บังเกิดใหม่ด้วยความรู้ซึ่งเป็นความรู้ในพระคำของพระเจ้าถ้าเรามีชีวิตที่มีพระเจ้าหมายถึงการบังเกิดใหม่หมายถึงเราเชื่อพระคำของพระเจ้าเราต้อนรับพระคำนั่นเองเราต้องการพระคำเราต้องการอาหารฝ่ายวิญญาณและพวกเขาจะรอดพ้นไม่ใช่เพียงแต่รอดพ้นจากปัญหาเท่านั้นแต่เข้าไปสู่มรดกการครอบครอง เพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดที่จะรับพระคำของพระเจ้ามาเป็นมรดกของเรา หลายคนเลยทีเดียวไม่ได้เข้าใจหลักการนี้ ต้องการครอบครองแต่ที่ดินแปลงนั้นแปลงนี้ต้องการทรัพย์ต้องการเงินต้องการทองคำต้องการบ้านต้องการรถต้องการนั้นต้องการนี้อันนั้นมันเป็นการครอบครองในเรื่องเนื้อหนังแต่ถ้าเราไม่มีพระคำไม่มีความเชื่อเราก็ไม่มีฤทธิ์เดชเราจะครอบครองสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นานเพราะอย่าลืมนะคะสักวันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้ไปและการที่เราจะไปจับเสือมือเปล่าเนี่ยนะคะก็คิดเอาเองก็แล้วกันว่าเราจะครอบครองได้นานสักเท่าใดถ้าเราทำไม่ถูกต้องแล้วก็โดยไม่มีพระเจ้าผีมันเล่นงานเราได้เมื่อไหร่ก็ได้มันจะฆ่าเราเมื่อไหร่ก็ได้ นะคะมันจะเอาของมันคืนเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าเรามีพระคำเราก็ขับผีออกปกครองครอบครองมรดกโดยการที่เราเชื่อฟังพระเจ้านะคะมารซาตานแตะต้องเราไม่ได้สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นในโลกใบนี้มันมีผีด้วย อย่าไปพึ่งกำลังความสามารถของเราอย่างเดียวไม่เพียงพอหรอกนะสติปัญญาของเราไม่เพียงพอในการที่จะครอบครองไม่เพียงพอในการที่จะปกครองเห็นไหมคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเขาก็ยังต้องการอำนาจฝ่ายวิญญาณยังไปหาสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ในที่สุดนะคะหลายคนเลยก็ไม่มีคำตอบแถมมันอาจจะให้หลายๆอย่างแต่มันก็ดึงเราไปลงนรกมันก็ทรมานชีวิตของเรามากมายแต่ในพระคริสต์ทำให้เราปลอดภัย เพราะฉะนั้นการที่เรามีความรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้าทำให้เราปลอดภัยในสดุดีบทที่18ข้อ19ที่ทำให้เราพบกับแหล่งแห่งความเจริญสุขภาพดีและความรุ่งเรืองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เราจะรู้และก็มีความรู้ที่มีฤทธิ์เดชมีความรู้ที่มีการเจอมีความรู้ที่ปลอดภัยก็คือการที่เรารู้พระคำเชื่อพระคำทำตามพระคำชื่นชมยินดีกับพระวจนะเราจะปลอดภัยเราจะจัดการกับอิทธิพลแห่งความมืดได้ด้วยเราก็มีสิทธิอำนาจปกครองผีด้วยไล่ผีก็ออกเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเราไม่ใส่ใจเรื่องนี้นะคะและเราไปครอบครองโดยมารซาตานก็เล่นงานเราวันนี้เราขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่หูตาของเราจะสว่างและเราจะครอบครองโดยการที่เราเชื่อพระคำทำตามพระคำและเราจะครอบครองมรดกผ่านพระคำของพระเจ้าไม่ใช่เพียงแต่การพูดถึงเจ้าของมรดกเท่านั้นแต่เราจะครอบครองโดยพระคำเราจะเชื่อพระคำเราจะทำตามพระคำข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาผู้ทรงชอบธรรมพระคำนำชีวิตสู่ชีวิตของข้าพระองค์และก็ให้ชีวิตแห่งชัยชนะทุกสถานการณ์ข้าพระองค์ถูกสร้างรับการเสริมกำลังและก็ถูกวางไว้อย่างถูกต้องโดยพระคำของพระองค์และพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อจะเพิ่มความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จที่อัศจรรย์เขตแดนที่ล่มลื่นก็คือการที่เรารับพระวจนะรับการปกครองที่มีพระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตข้าพระองค์มีมรดกที่ดีแล้วก็ยิ่งใหญ่และก็ล่มรื่นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จอย่างอัศจรรย์ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพระพรเต็มและล้นในชีวิตนะคะ สวัสดีในเช้านี้ค่ะ
เจ้าอวยพรในเสมอ
คน